ตอนนี้เราอยู่ย่านบางรักค่ะ คิดถึงอาหารก็ต้องมาที่ย่านบางรัก จากเส้นบางรักนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายมาที่ถนนสาทรเหนือ ซอยเดียวกับซอยโรงแรมเดอะแกรนด์สาทรค่ะ แล้วก็จะเจอเป็นร้านแสนยอดโภชนานั่นเองค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้านแสนยอดของเราค่ะนี่ การันตีความอร่อยโดยมิชลินด้วยนะจ๊ะนี่หลายปีมากเลยอะ
รางวัลที่เราได้คือมิชลินบิบกูมอง เราได้ หก ปีซ้อนครับร้านเราเปิดมา หกสิบ ปีแล้วนะครับ คุณปู่แกมาจากเมืองจีนเลย แกเป็นเชฟ เมนูแรกที่เราขายคือราดหน้า ก็เริ่มจากรถเข็น จากนั้นก็ค่อยๆต่อยอดเป็นเป็ดย่าง เป็นกับข้าว พอถึงรุ่นพ่อเนี่ยเราเรียกว่ามีภัตตาคารติดห้องแอร์ละ พอมาถึงรุ่นผมเราก็ขยายทั้งหมด สิบ สาขา Highlight product ตอนนี้นะครับ เป็ดย่าง เราย่างด้วยเตาถ่าน เพราะงั้นเราก็ต้องคัดเป็ดที่ของชั้นของไขมันที่พอดี พอย่างออกมาปุ๊บหนังเขาจะกรอบ แล้วก็สีเขาก็จะได้สีสวย เราก็รังสรรค์เมนูใหม่ขึ้นมา ทีเนี้ยต้องบอกว่าเราไปเจอวัตถุดิบของ ซี พี สันคอหมูคุโรตะเองเนี่ยมีความนุ่ม รสชาติสัมผัสของเขาเนี่ยหอม เวลากินแล้วหวาน แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งคือไก่เบญจาที่เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันเนาะ เนื้อของเขามี texture ที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ เนื้อไม่มีกลิ่นสาบเลย พอเรามาผ่านการปรุงของเราอะได้รสชาติที่
เรามาเริ่มกันที่เมนูนี้กันดีกว่าค่ะ เป็ดย่างเตาถ่าน เป็นเมนูแบบ signature เลย ใช้กรรมวิธีในการทำเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เขาหมักด้วยเครื่องเทศกว่า ห้า ชนิด มันมีความนุ่มชุ่มฉ่ำมาก ๆ เลยอะ จะบอกว่าตัวน้ำราดของเขาเนี่ยหอมกลิ่นเครื่องเทศ ความหวานแล้วก็ความเค็มนิด ๆ แต่คิดว่ามันจะอร่อยมากขึ้น ถ้าได้ทานคู่กับบะหมี่ไข่ เข้ากันมากเลยอ่ะ หอมกลิ่นไข่มาก ราดหน้าหวาดตาน เห็นแบบหน้าตาทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย นี่ราดหน้าจริงเหรอ ที่นี่เป็นราดหน้าสูตรพิเศษ สูตร signature ของที่นี่เลย เขาจะเอาไข่เนี่ยลงไปผสมกับตัวน้ำราดหน้าให้มันมีความนุ่มละมุนมากขึ้น แล้วก็มาถึงเมนูไก่ไทยนึ่งซีอิ๊ว และที่นี่นะคะเขาก็เลือกใช้ไก่เบญจา เป็นครั้งแรกของโลกเลยที่ไก่เนี่ยเขาเลี้ยงด้วยข้าวกล้องและระบบฟาร์มที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพที่ดี เนื้อที่ได้เนี่ยก็เลยมีความนุ่ม ความชุ่ม ความฉ่ำมากกว่าไก่ทั่วไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไก่เมื่อกี้คือนุ่มมากอะเอาตะเกียบหั่นออกจากกันอะก็คือหลุดเลย พอทานคู่กับน้ำจิ้มเนี่ยเราจะได้อีกรสชาติที่แบบเข้มข้นมากขึ้น สันคอหมูคุโรบุตะอบน้ำผึ้งดูความฉ่ำของน้ำผึ้งที่เขาอบมาดิ และที่นี่เนี่ยเขาก็เลือกใช้สันคอหมูจากหมูดำ ซี พี คุโรบุตะที่ยกระดับความอร่อยจากเนื้อหมูธรรมดาให้มีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อย กัดไปคำแรกคือหอมน้ำผึ้งมาก เฮ้ยแล้วมันนุ่มมากจริงๆอะ พรีเมียมทุกคำชุ่มฉ่ำจริงๆ เกี๊ยวกุ้งเจียนเต้าซี่ใหญ่มาก ก็คือกุ้งแน่นมากดู รสชาติก็คือมีความกลมกล่อมแล้วก็มีความหอมของกลิ่นเต้าซี่หอมมากบอกเลยว่าต้องมาลอง
เรามีอย่างที่บอกเรามี สิบ สาขา สามารถติดตามได้ใน Facebook Page พิมพ์คำว่าแสนยอด เชิญชวนเป็นสาขาใหม่ที่สุดตอนนี้คืออยู่ที่อยู่ที่ สอง ที่นะครับ หนึ่ง ก็คือพารากอน อีกสาขาหนึ่งเป็นสวนอาหาร เราจะมีซีฟู้ดลายซีฟู้ดเพิ่มมา อยู่ที่พระรามสามซอยสิบสอง ขอฝากร้านแสนยอดด้วยนะครับ ลูกค้าอยากจะแวะเวียนเข้ามาชิมร้านอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะครับ การันตีโดยมิชลิน ก็เรียนเชิญนะครับ
เป็นร้านที่ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก สมแล้วที่เป็นร้านในตำนานในย่านบางรักบอกเลยว่ามาลองแล้วจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนค่ะ มาลองนะ เตือนแล้วนะ ให้มาลองที่นี่นะ เข้าใจ?